สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง พบพ้อกันกับช่องยายแหววตามเคยค่ะ คลิปนี้ยายแหววสิพาพี่น้อง มาเบิง มารับชม อ่าผลของปาล์ม ปาล์มนี่ก็อยู่เขตอำเภอเส จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ปาล์มภาคอีสานบ่แม่นปาล์มภาคใต้เด้อค่ะ ยายแหววเห็นอ่าผลของปาล์มหมากปาล์ม มันงามมันเป็นพวงงามยายแหววก็เลยมาอัปเดต มาลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมสำหรับพี่น้องท่านที่บ่ท่านได้รู้จักต้นปาล์ม ต้นปาล์มเป็นจังใดผลของปาล์มเป็นจังใด นี่ยายแหววพาพี่น้องมารับชมสวนปาล์ม สวนปาล์มหมองนี้กะพื้นที่เพิ่นกะ ยายแหววก็บ่ฮู้หรอก เพราะว่า มา มาเบิงสวนพี่น้องก็เลยเห็น อ่าหมากปาล์มมันงาม บ่เคยเห็นยายแหววก็บ่เคยคือกันล่ะค่ะเฮาก็เห็นก็เลยอยากมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชม อันนี้คือต้นของปาล์มเด้อค่ะปาล์มที่ เขาเจ้า นำไปเฮ็ด น้ำมันปาล์ม ที่แน่ๆที่ยายแหววฮู้ก็คือว่าเอาไปเฮ็ดน้ำมันปาล์มล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าหลังจากนั้นก็จักเขาเจ้าสิสกัดไปเฮ็ดอิหยังแหน่ประโยชน์ของปาล์มยายแหววก็ฮู้ข้อมูลมาแค่นี้ค่ะ กับอีกอย่างอยากให้พี่น้องได้มารับชมว่าหมากปาล์มเป็นเป็นหมากจังใด มันเป็นพั่วเป็นพวงจังใดยายแหววก็อยากให้พี่น้องได้รับชมสำหรับท่านที่บ่เคยเห็นปาล์มมาก่อนท่านที่บ่เคยรู้จักว่าปาล์มมันมันมาจังใดเป็นจังใดหมากมันอยู่จังใดต้นมันเป็นจังใดลักษณะของต้นมันก็คืองาบักพร้าวล่ะค่ะพี่น้อง บ่ผิดกันกับงาบักพร้าว อันนี้ก็เป็นหมากปาล์มเพิ่นคือบ่เอาไปขายสงสัยมันบ่ทันได้สุกบ่ค่ะพี่น้องมันคือดำคือเหลืออยู่ หมากสุกมันนั่นสิเป็นหมากแดงๆเด้พี่น้อง ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ยายแหววก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมแต่ ลักษณะของต้นปาล์ม ให้พี่น้องได้รับชมเนาะค่ะเนาะ ก็หวังว่าพี่น้องท่านที่บ่ท่านได้เห็นต้นปาล์มก็คงสิเห็นแล้วค่ะสำหรับพี่น้องที่เขามารับชมคลิปยายแหววคลิปนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ยายแหววก็ขอจบลงไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะ พี่น้องคลิปสั้นๆ ของยายแหวว ก็ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมทุกทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์ที่เขามาติดตามยายแหววก็ขอขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ พี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ยายแหววก็ขอขอบคุณทุกทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบลงไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ